ดีครับ ถ้าพูดถึงนะฮะหูฟัง ที่ผมชอบโดยส่วนตัวนะ แบบครอบหูนะฮะ แล้วก็ตัดเสียงนะครับ ผมจะชอบ นี่ครับเจ้าโซนี่นะครับผมรุ่น Mark IV เนาะ ก็คือทำไมไม่ไปต่อถึง 5 นะฮะเพราะตัว 5 เนี่ย จริงๆอ่ะมันจะนี่ไง มันจะพับไม่ได้ครับผม เนี่ย แล้วการพับอ่ะมันทำให้แบบการพกพาหรือการเดินทางมัน สะดวกนะครับ มากขึ้นนะฮะต่อให้ก็เข้าใจว่าคุณสมบัติรุ่นใหม่ก็อาจจะมีข้อต่างที่ดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าถามผมว่าตัวนี้ทำได้ดีมากแล้ว แล้วก็ เรียกว่า คือถือว่าน่าพึงพอใจ แล้วก็ใส่ แบบทริปเดินทางแบบสมมติว่าบนเครื่อง 6 ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ ไม่ได้รู้สึก ร้อนหรือว่าลำบากอะไรนะฮะ แล้วก็ น้ำหนักนะครับที่มัน เบาด้วย เพราะว่าล่าสุดเนี่ยผม ใช้ Dyson Zone โอ้หนักมากนะครับ ก็คือนิดนึงก็เป็นปัญหาเรื่องน้ำหนักนะ แต่ก็คือทำได้ดีเดี๋ยวผมมาพูดอีกทีนะครับ แต่ก็คือนี่ผมซื้อมาตั้งแต่ ตอนแรกที่มันออกนะครับ มาดูสภาพปัจจุบัน คือช่วงแรกๆผมไม่ค่อยได้ซื้อ เขาเรียกไง ซื้อหูฟังแล้วเปลี่ยนซื้อหูฟังแล้วเปลี่ยนแล้วก็เนี่ยมาหยุดตัวเนี้ยนะครับ ที่ ใช้นานมากนะครับผม แล้วมีพักหลังๆเนี่ยที่มาซื้อแบบตัว in-ear นะครับ เยอะนะครับเพราะว่า in-ear มันก็ได้เปรียบตัวครอบหัว ตรงว่า มัน พกสะดวกยิ่งกว่านะครับ แล้วก็ ถ้าอย่างตัว Bose ก็ ผมว่าคือกันเสียงได้ดีเลยแหละ ดีแล้วมันใส่สบายนะครับ ก็ต้องจริงๆจะซื้ออะไรลองก่อนนะฮะ ผมก็ เป็นโรคชอบลองไปเรื่อยนะ เนี่ยก็คือตรงเนี้ยครับวัสดุเนี้ย มันจะเริ่มเสื่อมนะครับ แต่ ไม่กล้าไม่รู้มันเปลี่ยนอย่างไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ใครทราบบ้างนะครับ อันนี้ตรงนี้เปลี่ยนได้หรือเปล่า แล้วก็มีตรงนี้ นะครับ ก็คือก็เป็น รอยนะครับ จากการแบบพกใช้งานอะไรเงี้ยโอ้ไม่ได้แย่มากนะครับ ก็ยังดู ไกลๆยังไม่รู้ นะครับว่า มันมีความเสียหายเลยหรือเปล่า แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่า อยากจะพกพาเป็นเรื่องเป็นราวนะ แต่จริงๆผมไม่ใช้เลย นี่คือเก็บไว้ในกล่องตลอดนะครับ ก็ ในนี้ มันมีสำหรับใช้ในเครื่องบินด้วยนะครับ มีเต้าสายชาร์จ นี่นะเป็นพวกอะแดปเตอร์นะครับ หรือจะเป็นสายที่เอาไว้ใช้สำหรับ เชื่อมต่อแบบมีสายก็ได้นะครับ คือหลากหลายมากนะครับ แล้วก็ตัวชาร์จจะเป็น USB C นะครับ คือให้มาเยอะมากอะ เนี่ยนะครับ โอเค โอ้ อีกอย่างนี่เกือบลืม ที่ชอบมันก็คือก็มันคุมได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะ <coughs> เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เปลี่ยนเพลงหน้าหลังนะครับ ดีมากนะครับ คือง่ายๆ คือมันครบอะแต่ก็ถ้าถามว่า ข้อเสียเปรียบมันคือ ยังก็พอมันครอบผมก็ยังเรื่องของขนาดเนาะถ้าต้องการขนาดเล็กก็อาจจะเป็น in-ear นะครับผม โอเคก็มาสรุปนะครับจากการใช้งานตั้งแต่ มันออกมาตามนี้นะครับ สวัสดีครับ